EP นี้เรารวมร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อย จังหวัดชลบุรีค่ะ เริ่มกันที่ร้านแรกเลยนะคะ หอยจ๊อปูแม่วรรณาค่ะ ชื่อเสียงโด่งดังมากว่า 40 ปี เนื้อปูเน้นๆ โดยแม่วรรณาเริ่มต้นจากการขายเนื้อปูมาก่อน จนมาถึงธุรกิจทำหอยจ้อค่ะ บอกเลยว่าถ้าทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยของแม่วรรณาแล้วก็เด็ดจริงค่ะ บ๊วยแท้เคี่ยวเอง หวานละมุนกลมกล่อมไม่แสบคอ หอยจ้อเนื้อปูเน้นๆเต็มคำ ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ ร้านถัดมานะคะ ขอย้ำว่าร้านติดกันเลยค่ะ ข้าวหลามแม่นิยม เผาฟืนแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นจุดขายของทั้งร้านเลยค่ะ มีทั้งข้าวหลามแบบกระบอกยาว ข้าวหลามช็อต ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว เลือกกันตามความชอบเลยค่ะ
ครับผมเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ
และร้านสุดท้ายท้ายสุดที่เราอยากจะแนะนำ เรียกได้ว่าใครมาพัทยาก็ต้องมาทานค่ะ After ยำ ยำในตำนานของเราค่ะ เรามารับบัตรคิวตอน 4 โมงเย็นนะคะ เราโชคดีได้คิวที่ 6 ค่ะ ได้ทานในรอบ 6 โมงครึ่งค่ะ
สำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะอาฟเตอร์ยำจัดเตรียมน้ำแข็งเปล่าไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสี สามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีตาได้เลยนะคะ ทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านโดยนำขวดทั้งหมดใส่ในถุงลักษณะนี้ค่ะผูกถุงให้มิดชิดนะคะจัดวางไว้บนโต๊ะที่เหลือเจ้าหน้าที่ของเราจะเป็นคนจัดเก็บและนำไปทิ้งให้เองค่ะสำหรับในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเต็ดนมค่ะผลไม้ไอศกรีมกะทิสดจากผลไม้รากไม้และขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณทั้งหมดนี้ทางด้านขวามือค่ะอาพยายามขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะลูกค้าจ๋าเนื่องจากเป็นหัวจ่ายน้ำมันนะคะเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไม่ลงไฮดรอลิกนะคะที่ราคาหมอห้ามอยู่3 อาทิตย์นะคะขอโทษแทนไฮดรอลิกด้วยนะคะที่รักษาขอโทษนะจ๊ะ ลูกค้าคะสำหรับช่วงนี้ค่ะยังอยู่ในช่วงปลายฤดูมรสุมค่ะอาจจะเกิดสภาวะเปลี่ยนแปลงทางด้านดินฟ้าอากาศค่ะหากเกิดกรณีฉุกเฉินในกรณีที่ฝนตกค่ะสิ่งแรกที่ลูกค้าทุกๆโต๊ะต้องทำคือรบกวนหยิบจานยำนะคะแล้วก็วิ่งหลบเข้าที่ร่มค่ะที่ราคาส่วนโต๊ะเก้าอี้รวมถึงเต็นท์เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะเป็นคนช่วยจัดเตรียมให้เองนะคะขอบคุณและ enjoy นะคะขอบคุณค่ะ
หัวใจของ After Yum คือวัตถุดิบที่สดสะอาดค่ะ และที่นี่หมูทอดกระเทียมบอกเลยว่าดีค่ะ แอดมินขอยกให้เป็น The Best ในใจเลยค่ะ อิ่มแล้วก่อนแยกย้าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผักกาดด้วยนะคะ